สำหรับท่านใดที่มีปัญหานะคะ หูรูดไม่ดี ฉี่กระปิบกระปอย อั้นฉี่อั้นเยี่ยวนานนะคะ ระบบฮอร์โมนผิดปกติกำลังจะวัยทองแล้ว หรือนะคะ คนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลึกๆนะคะ ฝ้าเลือดฝ้าลมไม่ใช่ฝ้าแดดนะคะ ฝ้าเลือดฝ้าลมผิวพรรณไม่เนียนนะคะ ผิวกระดำกระด่างนะคะ แล้วก็มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดท้องประจำเดือนนะคะ ฮอร์โมนมาไม่ปกตินะคะ สิวขึ้นเต็มหน้าสิวเห่อเต็มตัวเลยนะคะ แล้วก็เวลาทาแป้งแป้งไม่ค่อยติดนะคะ ตัวนี้ช่วยดีมากค่ะ ฟื้นฟูฮอร์โมนความเป็นหนุ่มเป็นสาวผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดีนะคะ เช้า 2 เย็น 2 14 วันรู้เรื่องเลยค่ะ ถ้ากินนะคะโลลิต้าคู่กับเอเซนานะงบน้อยงบน้อยกินคู่เนี้ย1 เดือนนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงคุณตาให้เงินคืน 50,000 บาทเลย ถ่ายรูปกล้องเดิมมุมเดิมแสงเดิมและวิดีโอมาให้เราทุกวันถ่ายที่ไลน์และส่งหลักฐานไปที่ไลน์ @tsw teacher สิตาถ่ายรูปและวิดีโอตอนกินตอนกลืนให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยในเดือนหนึ่งครูคืนเงินให้เลย 50,000 บาท ซึ่งเราขายมาเข้าปีที่ 4 แล้วนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ ตัวนี้ครูกินตลอดเลยนะคะ แล้วก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ กินทุกวันนะคะ เช้า 2 เย็น 2 นะคะ ถ้าเกิดใครงบน้อยกินเช้า 2 ก็ได้หลังอาหารเช้า คนไทยนะคะ ที่เป็นมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจระดับโลกต้นๆของโลกเพราะว่าไม่ค่อยกินข้าวเช้ากัน ข้าวที่มีประโยชน์ที่สุดไม่กินนู่นไปกินแม่งตอนมืดหมูกระทะปะปุปะปุนะโรคแดกตายนะคะ6 โมงเย็นไม่ควรกินแล้วนะคะ6 โมงเย็นครูก็จะกินเมทอกตัวนี้นะคะกล้าท้าเลยสำหรับใครที่อยากจะมีลูกนะเซตเนี้ยส่วนใหญ่มีลูกกันลืมเลยนะคะโลลิต้ากับเอเซนางบน้อยนะคะ อยากนะช่วยฟื้นฟูความหนุ่มสาวตัวนี้โลลิต้านะคะ ลูกศิษย์ครูนะคะ ที่เขากินไปไทรอยด์เป็นพิษหายนะคะ มีคุณพ่อปัญญาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นมะเร็งนะคะ ก็ทานสินค้าเราปรากฏว่าไปถามท่านดูนะคะ ว่ากินอะไรบ้างนะคะ คุณพ่อปัญญานครวงศ์ปรากฏว่าคุณหมอตอนนี้นะคะ ก็คือเขาเรียกอะไร ไม่ได้กินยารักษามะเร็งแล้วอะนะคะ ต้องบอกว่าเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ครูพูดก็ได้ไปลองกินดูนะคะ เพราะว่าเราขายมานานแล้วสำหรับใครที่ย้ำเลยหน้าแก่ก่อนวัยหน้าไม่ใสหน้าไม่เนียนโลลิต้านะคะ ถือว่าเป็นตัวควบคุมเพราะบางครั้งเลือดลมสูบฉีดของคุณมันไม่ดีปรับฮอร์โมนหยินหยางนะคะ กินดีมากเลยนะคะ กิน ครูกินตลอดค่ะ